เราจะมารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Zoom Workplace ถ้าได้รู้จักกับ Zoom จริงๆศึกษาจริงๆอ่ะวันนี้เรามากกว่า video conference แล้ว จริงๆ เราจะเปลี่ยนชื่อจาก Zoom Z O O M Zoom เป็นแบบ Zoom ค่ะเรามาอธิบาย
อ่า
Zoom นะคะ ที่มากกว่าคำว่า Zoom ที่คุณเคยรู้จัก เดี๋ยววันนี้เราจะลงลึกที่เรียกว่า Zoom Room Zoom Room คืออะไร เราจะมา match กับ Product ของทางที่ Point มีได้ยังไงบ้าง
สวัสดีคร
ย่องัเข้ามา
บ ได้ครับย่องเข้ามาเลยนะครับก็แขกรับเชิญของเราคือคุณเอมนะครับจาก
สวัสดีค่ะ ย่องเข้ามา
วี เอส ที นะครับ ตอนนี้ Zoom เป็นยังไงบ้างครับคุณเอม
ก็ตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเนาะตั้งแต่โควิดมานะคะ
อืม โอเค
คนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย Zoom เราเป็น video conference นะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วแบบถ้าได้รู้จักกับ Zoom จริงๆศึกษาจริงๆอ่ะวันนี้เรามากกว่า video conference แล้ว
อืม
เรามีทั้งระบบ solution ที่เป็นห้องประชุม ระบบการจอง ระบบโทรศัพท์ และไปถึง Contact Center จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่การประชุมแล้ว แต่มันคือเรื่องของการสื่อสารนั่นเองนะคะ
โอเค ผมเคยได้ยิน Zoom เป็นมากกว่า Zoom แล้วใช่ไหมอื
ใช่ more than Zoom ค่ะเราจริงๆ
ม More than Zoom
เราจะเปลี่ยนชื่อจาก Zoom Z O O M Zoom เป็นแบบ Zoom ตัว
อ่า
O เยอะๆ แต่ว่า
โอเค
กลัวจะออกเสียงกันไม่ได้นะคะ เรามาอธิบาย Zoom นะคะ ที่มากกว่าคำว่า Zoom ที่คุณเคยรู้จักนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะลงลึกในส่วนของเรียกที่เรียกว่า Zoom Room Zoom Room คืออะไร เราจะมา match กับ Product ของทางที่ Point มีได้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ในส่วนของสไลด์ให้ดูกันค่ะ
ได้เลยครับ
วันนี้นะคะเราไม่ใช่แค่ Zoom ธรรมดาแหละเรามากกว่าคำว่า Zoom เราคือการให้ทีมเวิร์กในองค์กรเนี่ยมาทำงานร่วมกัน แล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงานอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราจะมารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Zoom Workplace นะคะก้อนกลมๆที่เรียกว่า Workplace เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็เอาง่ายๆเลย คนทั่วไปเข้าใจว่า Zoom นั้นคือในส่วนของ Meeting เนาะแต่จริงๆแล้วว่า Meeting มันเป็นแค่จุดจุดหนึ่งจุดเล็กๆ อยู่ใน Product ที่เรียกว่าตระกูลของ Workplace นั่นเองนะคะ จริงๆอ่ะในส่วนที่เราใช้ในการสื่อสารกันในองค์กรเนี่ย Zoom เรามีครบเลย มีทั้งระบบทีมแชทเนาะเอาไว้คุยกันในองค์กร มีทั้งระบบโทรศัพท์ มีทั้ง Meeting เนาะคุยกันในองค์กรนอกองค์กร มีเรื่องของ Scheduler มีเรื่องของ Mail Calendar นะคะที่ใช้ในการสื่อสารในองค์กรนะคะ นอกจากนี้เนาะ productivity นะคะที่จะทำให้พนักงานในองค์กรทำงานร่วมกันได้อย่างแบบมี productivity มี performance ที่ดีมากขึ้น แล้วก็ใช้งานร่วมกันง่ายขึ้น แล้วก็มีทั้งตระกูลที่เรียกว่า whiteboard นะคะ document เนาะ note clip นะคะ เรามี Facebook ในองค์กรที่ชื่อว่า WorkVivo นั่นเองนะคะ ก็คือทำให้พนักงานในองค์กรสื่อสารร่วมกันได้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ในตระกูลของ Workplace เนี่ยเราเรียกว่า Zoom Space นะคะ Zoom Space คืออะไร Space เนี่ยมันคือพื้นที่ก็คือ Zoom ที่เอาไปใช้กับพื้นที่นั่นเอง พื้นที่นั้นก็คืออย่างเช่นห้องประชุม อย่างเช่นโต๊ะทำงานสมัยนี้เนาะหลังจากโควิดนะคะ ก็จะมีในเรื่องของโต๊ะทำงานที่เป็น hot seat นะคะ ก็เราจะต้องจองที่นั่งเพื่อที่จะเข้าไปทำงาน มีเรื่องของรถ มีเรื่องของอะไรที่ต้องใช้การจองเนี่ย Zoom ก็มีระบบจองพวกนี้ให้ด้วยนะคะ ก็เนี่ยคือตระกูลของ Workplace จะเห็นว่ามันมากกว่าแค่ Meeting ที่คุณรู้จักแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าแล้วไอ้ Workplace เนี่ยหัวใจสำคัญของ Workplace คืออะไร หัวใจสำคัญของ Workplace เลยค่ะ คือเรามี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงาน วันนี้ค่ะ คุณซื้อ Zoom ไป คุณได้ เอ ไอ ไปใช้ฟรีเลยไม่ต้องจ่ายเพิ่ม สักบาทเดียวก็ไม่ต้องจ่ายเนาะ Zoom มี เอ ไอ ให้เลยและ เอ ไอ ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเอ็มจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆสั้นๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตระกูลของ Meeting เนี่ย เอ ไอ จะเข้ามาช่วยในการทำงานทั้งสรุปการประชุมนะคะ มีเรื่องของการ recap meeting ระหว่างที่เรากำลังประชุมกันอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะสมมุติยกหูรับโทรศัพท์ผ่านไป ห้า ที อุ้ยเมื่อกี้คุยอะไรกัน แล้วกดให้ เอ ไอ ช่วย recap ให้ได้เลยนะว่าเมื่อสักครู่นี้ ห้า ทีที่ผ่านมาคุยอะไรกัน มีการ mention ถึงเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าเราคุยกันในระบบแชท ปกติเราอาจจะคุยกันใน Public Chat ต่างๆ อย่างพวก ไลน์ อย่างพวก WhatsApp เนาะ แต่ถ้าวันนี้เรามาคุยกันในแชทในกลุ่ม Enterprise Chat คุยเรื่องงานกันโดยเฉพาะเนี่ย พอคุยกันในกลุ่มปุ๊บเยอะๆ บางทีโอ้ยอ่านไม่ทันคุยกันในกลุ่มเป็นร้อยข้อความ เราสามารถให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยสรุปแชทให้ได้นะ ว่าแชทร้อยข้อความที่ผ่านมาตรงนั้นอะเขาคุยกันในเรื่องของอะไรนะ เรื่องของโทรศัพท์ เอ ไอ ก็มาช่วยในการ recap เนาะ โทรเสร็จแล้ว recap ว่า เอ้ย มีการโทรเรื่องอะไรบ้าง มี next step อะไรต้องทำอ่ะเดี๋ยวคุณเอม คุณต้องทำใบเสนอราคาส่งให้คุณตั้มนะ อะไรอย่างเงี้ย ทาง เอ ไอ ก็จะเข้ามาช่วย เมลก็จะช่วยในการเขียนเมลให้ สร้างประโยคให้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็พวกไวท์บอร์ดนะคะ บางทีถ้าเรา brainstorm กัน brainstorm จากคนหลายๆคนเนี่ย มันก็จะมีไอเดียเต็มมากมายไปหมดเนาะ เราสามารถให้ เอ ไอ ช่วยจัดกลุ่มไอเดียนะคะ สร้างเป็นแบบเหมือน mind map ออกมาให้เราได้เลยนะคะ มาดูหน้าตาของการทำงานของ เอ ไอ กันนะคะ ว่าให้ดูสั้นๆ ถ้าเป็น meeting เนี่ย เอ ไอ อะค่ะ เขาจะสรุปการประชุมนะ พอเราประชุมเสร็จปิดประชุมกดปิดปุ๊บ เอ ไอ จะสรุปการประชุมส่งเมลมาให้ host ทันทีเลย เราไม่ต้องแบบมานั่ง recap เองแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรองรับภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีการ record meeting นะคะ เอ ไอ ยังจะช่วยในการทำสร้างหมดเป็น chapter ให้ อย่างเช่นวันนี้เราประชุมไป หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง เราคุยกัน ห้า เรื่อง ห้า หัวข้อด้วยกันเนาะ มีการแนะนำ point มีการแนะนำ วี เอส ที มีการพูดถึงอุปกรณ์ของ point ในแต่ละต่างๆ มีเรื่องของการ demo เขาก็จะแบ่งออกมาเป็น chapter chapter ต่างๆ เวลาเรากลับไปดู record เนี่ย แทนที่เราจะต้องเลื่อนดูเลื่อนดู มันก็จะมีเป็น smart chapter ให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะคะ อย่างข้อความเนี่ยค่ะ เอ ไอ จะช่วยในเรื่องของเขียน สมมุติเราเขียนไม่เก่งเนาะ แต่งประโยคจะแบบอ้อนวอนหัวหน้าขอขึ้นเงินเดือนเนาะ เราก็เขียนไปสักนิดนึงนะคะ เราสามารถที่จะให้ Zoom เนี่ย เอ ไอ Companion เนี่ยช่วยในการสร้างประโยคที่มันยาวขึ้นนะคะ หรือว่าสั้นลงหรือว่าเปลี่ยน mood and tone ของประโยคนั้นๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเรื่องแชทก็จะทำการ summary มาให้ในหน้าต่างของแชทเลยว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันนะคะ ในระบบโทรศัพท์มีการเรื่องของ recap เนาะคุยเสร็จวางสายปุ๊บนะคะ มันก็จะบอกเลยสายเนี้ยที่โทรเนี่ยคุยกันเรื่องอะไรมี next step ไหม และถ้าเกิดมี voice mail เข้ามานะคะ Zoom จะมีการ prioritize สิ่งที่สำคัญนะคะ สมมุติว่ามีสิบ voice mail เข้ามาเนี่ยมีสักสองสาม voice mail ที่พูดถึงว่าต้องการไปเสนอราคาหรือว่าอยากที่จะสั่งซื้ออย่างเงี้ยค่ะ Zoom จับคำพวกนี้ได้ปุ๊บเขาก็จะ prioritize เลยว่านี่คือ voice mail สำคัญคุณควรจะเปิดฟังก่อนนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังสั้นๆง่ายๆของในกลุ่มตระกูลที่เรียกว่า เอ ไอ Companion ที่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้แค่คุณซื้อ Zoom ใช้ คุณได้ เอ ไอ เข้าไปช่วยในการทำงาน ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยสักบาทเดียวนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาในกลุ่มที่เรียกว่า Space ค่ะ เราจะเข้าเรื่อง วันนี้เรามีอุปกรณ์มากมายเลยของทาง Yealink นะคะ ที่ Poise Technology จะยกมาให้ดูนะคะ ซึ่งตระกูลนี้เราจะทำงานกันบน Zoom ที่เรียกว่า Space นั่นเอง Zoom Space ทำอะไรได้บ้าง ลองนึกภาพออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยเนาะ คุณเดินเข้าไปนะคะ ออฟฟิศเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีหลายตึกหลาย building มีหลายสาขา คุณจะให้มี reception นั่งอยู่ทุกตึกเพื่อรองรับคนเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมคะ เราสามารถสร้างเป็น virtual reception ได้นะคะ แล้วก็ virtual reception เนี่ยมันไม่ใช่แค่กด call แล้วไปเจอ reception นะ คุณสามารถสร้างปุ่มออกไปแผนกต่างๆ อย่างเช่นแผนกไหนที่มีคนติดต่อบ่อย อ่า technical งานส่งเสริมการขายอย่างเงี้ย หรือว่าบริการหลังการขายใช่ไหมคะ ก็แบบอ่ะ customer service นะคะ billing อะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะต้องเดินมาบอก operator ว่าผมต้องการจะติดต่อ customer service ผมต้องการติดต่อ billing คุณก็กดที่ปุ่มที่หน้าจอได้เลย แล้วมันก็ call ไปที่แผนกนั้น ให้แผนกนั้นตอบคำถามคุณเบื้องต้นนะคะ แล้วก็คุยกันต่อได้ผ่าน video conference มีเรื่องของระบบ Workspace Reservation ที่จะช่วยในการจอง เดี๋ยววันนี้เราจะมี demo ให้ดูสั้นๆด้วยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์นี้ค่อนข้างครบครันมากๆเลย มีในส่วนของ Zoom Room นะคะ เดี๋ยวเอ็มจะลงลึกรายละเอียดให้ Digital Signage Scheduling Display เมื่อกี้คุณตั้มบอกให้ฟังแล้วเบื้องต้นนะว่าเขามีอุปกรณ์ครบเลยที่เป็น Zoom แบบ Native ด้วย แล้วก็สามารถใช้งานพวกนี้ได้ พูดแล้วไม่เห็นภาพมาดูภาพกันค่ะว่า Zoom Room คืออะไรนะคะ Zoom Room เนี่ย มันไม่ใช่ห้องประชุม Zoom แต่มันคือระบบห้องประชุมนั่นเองที่บังเอิญพัฒนาโดยแบรนด์ Zoom คนก็เลยเข้าใจว่าเนี่ยคือระบบห้องประชุม Zoom นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยห้องประชุมเนี่ยมันมีข้อดียังไงลองนึกภาพนะคะ ถ้าวันนี้คุณเดินเข้ามาห้องประชุม แล้วคุณสามารถกดที่ปุ่มหน้าจอ Start Meeting แล้วการประชุมของคุณออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Zoom เป็น Microsoft Teams หรือว่า WebEx สามารถ Start Meeting ได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งต่อไมค์ต่อลำโพงต่อกล้องให้ยุ่งยากกับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่า One Touch to Join เนาะเป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Zoom หรือว่าคุณอยากจะแชร์สไลด์นะคะ แทนที่คุณจะเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาเสียบ หรือว่าเอา dongle มาเสียบ วันนี้คุณสามารถกดแชร์บนหน้าจอของคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือว่ามือถือของคุณได้เลยบนปุ่มบน Zoom นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้หยิบมือถือขึ้นมาดูนะ มันจะมีแอปพลิเคชัน Zoom อยู่บนหน้าจอของ Zoom เนี่ย มันจะมีคำว่า share screen นะคะ คุณสามารถกดปุ๊บ แล้วก็ share screen ได้เลยเข้าไปในห้องประชุมนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูให้เห็นภาพกันคร่าวๆนะคะ ฟีเจอร์แรกเลยนะคะ ที่บอกว่า One Touch to Join ลองสังเกตภาพเบอร์หนึ่งนี้นะคะ จะมีกลุ่มคนมากมายเลยค่ะ เขาเดินเข้ามาในห้องประชุมนะคะ พอเขาเดินมาปุ๊บผู้หญิงคนนี้ทำมือเอื้อมไปกดปุ่มสีขาว พอกดปุ๊บเห็นไหมคะ ทางจอเขาทีวีเนี่ยก็มีคนทางบ้านโผล่ขึ้นมานะอันนี้เราเรียกว่า One Touch to Join และไม่ใช่จอยได้แค่ Meeting Zoom นะคะ อย่างที่บอกเราเป็น solution ห้องประชุม เพราะฉะนั้นเราต้องจอยได้หลาย Meeting นะคะ ทั้ง Microsoft Teams WebEx Google Meet สามารถจอยเข้าไปได้หมดนะคะ มี Scheduling Display หน้าห้องนะคะ คุณสามารถทำให้ห้องประชุมคุณดูหรูหราหมาเห่าได้เนาะด้วยการที่แบบ Zoom เนี่ยเขียนซอฟต์แวร์มาเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถโชว์ได้เลยว่าห้องนี้ชื่อห้องอะไร มีใครประชุมเวลาไหนยังไงบ้างนะคะ ก็เอา device ของทาง Yealink เนาะที่ชื่อว่า Room Panel เนี่ยมาแสดงผลด้านหน้าห้องประชุมได้นะคะ มีเรื่องของ Content Sharing นะคะ ที่บอกว่าไม่ต้องเสียบสาย dongle ต่างๆเลย คุณสามารถกดปุ่ม Share Screen ที่แอปพลิเคชัน Zoom นะคะ แล้วมันก็จะแชร์เข้าไปบนการประชุมของคุณได้เลยนะคะ บนจอในห้องได้เลยนะคะ มีเรื่องของ Digital Signage เนาะที่ทำให้คุณสามารถสร้าง brand Awareness ทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในองค์กรของคุณได้ทั่วทั้งองค์กรเลย ไม่ต้องลากสายแลนเพียงแค่ให้มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะคะ มีอุปกรณ์ที่รองรับ Zoom Room นะคะ คุณก็สามารถ broadcast นะคะ เรื่องของ Digital Signage ไปได้ทั่วบริษัทคุณเลยนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมัน Centralized Management ค่ะ บริหารงานการจัดการจากส่วนกลางนะคะ คุณสามารถให้แอดมินนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็บริหารห้องประชุมทั้งหมดนะคะ สร้างตัวของ digital signage นะคะ ไปยัง สิบสอง สาขา สิบแปด สาขาของคุณได้โดยที่แอดมินนั่งอยู่ที่ห้องทำงานของเขาอย่างเงี้ย เพราะว่าเราทำงานบน portal ของ Zoom นั่นเองนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ถึงแม้ว่า Zoom เราจะเป็นแบรนด์ที่เน้นเรื่องของการสื่อสาร communication นะคะ แต่เราสามารถ integrate เข้ากับระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะคะ Microsoft Calendar เนาะหรือว่า Google Calendar ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะ schedule meeting นะคะ ผ่าน Microsoft ผ่าน Google หรือผ่าน Zoom มันก็จะ link sync กันได้นะคะ เพราะว่าเราทำไว้แล้วให้มันง่ายต่อการที่จะ sync ร่วมกันนะคะ คราวนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญกับห้องประชุมนะคะ ที่ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงาน วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณนั่งประชุมกัน สิบ คน นะคะ มันคงจะดีถ้ามีป้ายชื่อบอกว่าคนนี้คือใคร คนนี้คือใคร อย่างตอนนี้ถ้าเรานั่งอยู่หน้าจอเนาะ มันก็มีป้ายชื่อบอกว่าตอนนี้คนที่พูดอยู่ชื่ออะไร เพราะเอ็มใส่ชื่อเอาไว้ แต่ลองคิดภาพห้องประชุมสิ มันไม่มี แต่วันนี้ Zoom มี เอ ไอ เข้ามาช่วยนะคะ ที่จะสร้าง Smart Name Tag นะคะ ให้ ให้คนนั่งอยู่ในห้องประชุมเนี่ย สมมติคุณนั่งกันสิบคนค่ะ คุณก็สามารถสร้าง Name Tag แปะไว้บนตัวคนแต่ละคนได้เลยว่าแต่ละคนมีใครชื่ออะไรบ้างนะคะ อันนี้คือฟีเจอร์หนึ่งของ Zoom Room ที่เข้ามาช่วยให้คุณแบบ ในการประชุมแล้วมันดูเหมือนเห็นกันมากขึ้น ได้เข้าใจมากขึ้นว่าใครเป็นใครนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ถึงแม้ว่า solution จะชื่อ Zoom Room นะคะ แต่ว่ามันง่ายต่อการจอยเข้าไปแพลตฟอร์มอื่นนะคะทำให้คุณ flexible ไม่ต้องเปลี่ยน device ไปมา ไม่ต้อง sign in sign out อุปกรณ์นู้นนี้นั้นนะคะ ก็ทำงานบน Zoom Room อย่างเดียวได้เลย แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดคุณทำงานมีระบบตัวเก่าตัวเก่าของ Cisco อยู่ที่มันใช้เป็นการ call end to end กันแบบ on prem นะคะ คุณสามารถเอา license ของ Zoom ที่ชื่อว่า ซี อาร์ ซี เข้าไปใส่และทำให้อุปกรณ์นี้สามารถ call ออนไลน์บนเว็บของ Zoom ได้นั่นเองนะคะ จบไปในของส่วนของ Zoom Room มาดูอีกนิดนึงค่ะ เราเรียกว่า Zoom Workspace Reservation เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของ Zoom Space เหมือนกันนะคะ Zoom Workspace Reservation คืออะไรนะคะ วันนี้ประสบปัญหากันเยอะเลยว่าหลายบริษัทหลังจากเกิดโควิดเนาะ จากที่เคยมีออฟฟิศ ห้า ชั้น เราอาจจะยุบเหลือ สาม ชั้นนะคะ แล้วก็มีการหมุนวนกันเข้ามาทำงานเนาะ มี hot seat ให้ทำงาน hot seat เนี่ยข้อสำคัญเลยคือเราจะไม่รู้เลยว่าวันนี้เราเข้าไปเราจะได้นั่งจุดไหนนะคะ แต่วันนี้ Zoom มีระบบที่เรียกว่า Workspace Reservation คือช่วยในการจองพวกเก้าอี้โต๊ะทำงานพวกนี้ให้คุณได้นะคะ คุณแค่เปิด แอปพลิเคชัน Zoom บนมือถือของคุณ หรือว่าเปิดบนคอมก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดบนปฏิทิน Microsoft หรือว่า Google ของคุณก็ได้ แล้วคุณก็เลือกดูว่าคุณจะนั่งที่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณเปิดบนแผนที่ที่เป็น floor plan ของบนหน้าแอป Zoom เนี่ยค่ะ คุณสามารถดูได้เลยว่า floor plan เนี้ยมีที่นั่งตรงไหนว่าง ตรงไหนไม่ว่าง แล้ว Zoom ค่ะ เรามีระบบตัวหนึ่งเรียกว่า Smart Suggestion ที่มี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงาน Smart Suggestion คืออะไร มันจะเรียนรู้พฤติกรรมเราค่ะว่าปกติสมมติว่าเอมชอบนั่งตรงชั้นสองบริเวณใกล้ๆประตูทางออก เอ็มจองทุกครั้งก็จะจองตรงเนี้ย เอ ไอ ของ Zoom เขาก็จะจดจำค่ะว่าเอ็มนั่งที่นั่งนี้พอเอ็มเปิดระบบขึ้นมาจะจองค่ะ แล้ววันนั้นที่นั่งตรงนั้นเต็ม Zoom ก็จะบอกเลยค่ะว่าเนี่ยที่นั่งที่คุณนั่งประจำอะมันเต็มนะ แต่เพื่อนๆร่วมงานที่คุณทำงานด้วยประจำเนี่ยเขาย้ายไปนั่งตรงนี้ มีโต๊ะว่างอยู่ใกล้ๆตรงนี้ คุณสนใจจะจองไหม เห็นไหมคะนี่ก็มี เอ ไอ เข้าในการทำงานในระบบ Workspace Reservation ด้วยทำให้คุณสามารถที่จะจองที่นั่งได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องมานั่งหลับตาเดินเข้าไปแล้วเอ๊ะจะได้นั่งหรือเปล่านะคะ จองล่วงหน้านะคะ เดินเข้าไปเช็คอินทำงานก็ง่ายแค่สแกน คิว อาร์ code นะคะ โปรไฟล์ของเราก็จะลงไปที่โต๊ะแล้วว่าโอเค วันนี้คุณเอมานั่งทำงานแล้ว แล้วจะเห็นไหมคะว่ามันจะมีหน้าตาโปรไฟล์เราด้วยทำให้เวลาเราใช้งานพวกนี้มันก็จะดูง่ายว่าใครเป็นใครนั่งอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็เก็บเป็นข้อมูลนะคะ ไว้ดูบริหารจัดการได้ด้วยนะคะ อันนี้คือระบบที่เรียกว่า Workspace Reservation
เพราะนั้นเองถ้าใครใช้ Zoom อยู่แล้วนะครับ ลองไปดูนะ มันมีฟีเจอร์เยอะจริงๆนะครับ หรือใครยังไม่ได้ใช้ Zoom ก็ให้ Zoom เป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วกันนะครับ
ลองใช้ ใช่ค่ะ
เพราะว่า มันอัปเดตไปเยอะจริงๆตอนนี้
ใช่จะเห็นว่าที่เอ็มพูดมาเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่ meeting แล้ว
ครับ
มันไม่ใช่สิ่งที่คนเข้าใจกันแล้ว Zoom Meeting ซื้อทำไมทำไมต้องซื้ออะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่
วันนี้คุณได้มากกว่านั้น
ใช่อีกนิดนึงคุณเอมแล้วถ้าสมมุติคนสนใจแล้วกันตอนนี้แล้วถ้าจะดูเรื่องของ license เนี่ยมันมีรูปแบบการคิดยังไงครับคุณเอม
อ่า
อืม
เราคิดอย่างนี้ค่ะ ตัวของ License มันมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ
อืม
เริ่มตั้งแต่จริงๆแล้ว Zoom เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงง่าย
โอเค
คุณแค่เข้าไปที่หน้าเว็บ zoom dot u s
อืม
คุณแค่กด sign up
ครับ
คุณใช้ Zoom ได้เลยฟรี
อ่า
อ่าเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของ limit ต่างๆ อาจจะใช้ สี่สิบ นาทีตัดนะคะ
โอเค
แล้วเราก็จะเริ่มเป็นแพ็กเกจขึ้นมาว่ามีแพ็กเกจชื่อว่า Pro แล้วก็ขยับเป็น Business
ครับ
แล้วก็เป็น Enterprise นะคะ มันก็จะมีราคาที่หลากหลาย มีฟีเจอร์ที่มากขึ้น อย่าง Pro ก็อาจจะทำให้คุณสามารถที่จะ Meeting ได้
ครับ
แชทได้ ใช้ Mail Calendar มี เอ ไอ เข้ามาช่วยได้นะคะ แต่ถ้าพอขยับขึ้นไปเป็น Business เนี่ย คุณจะมีพวกระบบ Scheduler ขึ้นมานะคะ คุณมีเรื่องของ Smart Caption
โอเค
ขึ้นมาช่วย ขยับขึ้นไปเป็นถึงกลุ่มที่เป็น Enterprise
อืม
คุณก็จะมี Zoom Room Bundle มาให้ด้วย
อืม
คุณมี Zoom Workspace Bundle มาให้ด้วย แล้วก็ Enterprise บาง License บางประเภทเนี่ย มี Zoom Phone Bundle มาให้ด้วย ทำให้คุณสามารถใช้ระบบโทรศัพท์ที่มันเคยตั้งอยู่ที่โต๊ะเนี่ย ขึ้นมาอยู่บนมือถือขึ้นมาอยู่บนคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลย
ครับ อืม
นะคะ อันนี้คือประเภทของอ่า license ของ Zoom นั่นเองนะคะ
ก็ถ้าใครสนใจนะก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Zoom ดูนะครับ หรือจะติดต่อมาทางเราก็ได้นะเราช่องทางการติดต่อเรายังไงดีคุณเอม
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะซื้อ Zoom นะคะวันนี้เรากับ
ครับ
Point ทำงานร่วมกันนะคะ คุณจะซื้อ Zoom เดียวๆ
อือฮึ
บวกพ่วงกับอุปกรณ์ของ Yealink ติดต่อมาที่ วี เอส ที ก็ได้นะคะ Z O O M Zoom at v s t dot co dot th
โอเค ครับ
หรือจะติดต่อไปที่ทาง Point
อืม
นะคะ เราก็ bundle
โอเค
ไปร่วมกันได้นะคะ
อา
ใครถนัดทางไหนติดต่อช่องทางนั้นค่ะเราขายให้ในราคาเดียวกัน
โอเค โอเค ได้ถึง สอง ช่องทางเลยนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห เราสอง distributor ผนึกกำลังเลยแล้วกันนะครับผลักดัน
ใช่เรา
Zoom แบบเต็มรูปแบบนะครับ ดัน Zoom เต็มที่อยู่แล้ว สนใจในเรื่องของ license สนใจในเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่ Certify กับ Zoom ติดต่อได้ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับ ทั้ง วี เอส ที ทั้ง Poise Technology นะครับ แล้วก็ผมก็จะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ นะครับ โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ